พะแนงไก่เมนูแกงที่ใครหลายคนชอบ วันนี้เราขอนำมาดัดแปลงให้น่ากินยิ่งขึ้น เป็นพะแนงไก่ปิ้ง สูตรจากนิตยสารแม่บ้านเล่มที่ 22 ปี พ.ศ. 2522 บอกเลยว่าอร่อยไม่แพ้แบบแกงแน่นอนค่ะ มาทำส่วนผสมน้ำพริกแกงกันก่อน ใส่ส่วนผสมต่างๆ โขลกให้ละเอียด ตั้งกระทะใส่หัวกะทิ ใส่น้ำพริกที่โขลกไว้ผัดให้แตกมัน ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา ผัดให้แห้ง ใส่ใบมะกรูดซอย คนให้เข้ากัน แล้วนำไปพักไว้ให้เย็น ใส่น้ำพริกที่ผัดไว้ครึ่งส่วนลงในสันในไก่ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หมักไว้ 1 ชั่วโมง เสียบไก่ด้วยไม้ปลายแหลม ปิ้งไฟกลาง ขณะปิ้งทาด้วยน้ำมันขี้โล้ที่เคี่ยวไว้ จนสุกเหลืองหอม ราดด้วยซอสแกงพะแนงที่เหลือ โรยพริกชี้ฟ้า ใบมะกรูด เสิร์ฟพร้อมขนมปังปิ้ง ไก่ปิ้งหมักกับน้ำพริกพะแนงจนเข้าเนื้อ รสชาติจัดจ้านถึงเครื่อง ถือว่าอร่อยไปอีกแบบ ใครที่เบื่อแกงพะแนงแบบเดิมๆ ก็ลองจดสูตรนี้ไปทำตามดูกันได้นะคะ